หวัดดีเจ้ากู้คน มาปะกั๋นแลงนี้แหมแล้วเน่อเจ้า มาเจอกั๋นแหมแล้วกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ เน่อเจ้า วันนี้น้องก็ได้นี่เน่อเจ้า ได้ป๋าเผามาเน่อเจ้า ป๋าเผาน้ำจิ้มเปิ้นรสเด็ดแม่ฮักเน่อเจ้า ลำขนาดเน่อเจ้า เจ้านี้เน่อเจ้า ใผบ่ได้กิ๋นข้าวแลงก็มากิ๋นตวยกั๋นเลยเน่อเจ้า นี่เจ้า ป๋าเผารสเด็ดนะเจ้า รสเด็ดนี่คือน้ำจิ้มนะเจ้า น้ำจิ้มเปิ้นลำขนาดนะเจ้า จะมีป๋าเผา เปิ้นมีผักสลัดหื้อแหมน้อย ต้นหอมเนี่ย ต้นหอมป้อมนี่นะเจ้า เปิ้นฮ้อง ใบโหระพา ผักกาดขาว แล้วนี่น้องก็ลวกมาม่ากิ๋นตวยแหมน้อยเจ้า วันนี้เปิ้นบ่มี ก็ปกติเปิ้นจะมีหมี่ขาวหื้อนะเจ้า แต่วันนี้บ่มีเจ้า น้องก็บ่ได้ไปซื้อขนมเส้นมาแหเนาะ ก็เลยขาดไปเลยนะเจ้า มาเน่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเน่อเจ้า ป๋าเผาเจ้า ป๋าเผาแลงนี้เน่อเจ้า น้ำจิ้มเปิ้นนี่อย่างลำเลยนะเจ้า น้ำจิ้มเปิ้นแซ่บลำขนาดนะเจ้า มาเจ้า แซ่บขนาดเลยเจ้า นี่นะเจ้า น้ำจิ้มเปิ้นแซ่บ รสชาติเปิ้นจะออกเผ็ดส้มนะเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนนะเจ้า ผักมันจะบ่ค่อยงามนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่ามันจำนะเจ้า ช่วงนี้นะเจ้า ผักหยังก็บ่เปาะใค่ออกบ่ดีนะเจ้า ผักบางอย่างนะเจ้า อันนี้อย่างผักสลัดเนี่ยเจ้า บ่งามเลยนะเจ้า จริงๆ หน้าฝนผักไม้น่าจะงามนะเจ้า แต่ผักบางอย่างมันก็บ่ชอบนะเจ้า ต้องใส่น้ำจิ้มนักๆ นะเจ้า มันจะเด็ดถึงใจ๋อะเจ้า มานะเจ้า ดูนะ ผักกาดขาวก็ยังบ่ค่อยงามเลยเจ้า มันอาจจะโดนฝนนักเกินไปนะเจ้า มันเลยบ่งามนะเจ้า บ่ฮู้ว่าปี้ป้าน้าอากู้คนได้หยังมากิ๋นแลงนี้กั๋นเจ้า มาเจ้า อู้ ย้อย ป๋าเปิ้นก็เนื้อนิ่ม เปิ้นฮ้องเนื้อนุ่ม เนื้อหวานดีนะเจ้า อันนี้เจ้านี้เปิ้นจะเอาใจ๊ป๋าสดๆ เลยนะเจ้า คือเปิ้นบ่เอาใจ๊ป๋าตี้ต๋ายมานะเจ้า คือเปิ้นเอาป๋าสดๆ ทำเลยนะเจ้า เนื้อเปิ้นเลยหวานนะเจ้า หวานลำนะเจ้า ขนาดใบโหระพาจริงๆ มันจะต้อง หน้าฝนนี่มันจะต้องงามสมบูรณ์นะเจ้า ดูต้นเปิ้นนะ บ่ค่อยงามเลยเจ้า จริงๆ นี่หน้านี้น่าจะงามนะเจ้า งามสมบูรณ์งาม น้ำจิ้มรสเด็ดเจ้า อู้ กำนี้หื้อจะใหญ่ลำนะเจ้า มานะเจ้า ถ้าได้หมี่ขาวหรือว่าเส้นขนมเส้นนี่ซ้ำจะลำนะเจ้า จะแซ่บจะลำ มันจะเปิงหน่อยนะเจ้า แต่มันบ่มีเนาะเจ้า ก็เลยกิ๋นอี้ไปก่อนนะเจ้า กิ๋นแก้ไปก่อนนะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า แซ่บเลยเจ้า มานะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ยังแซ่บยังลำเลยนะเจ้า วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ไว้ปะกั๋นวันพูกใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า